ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ ไฟค่อนข้างจะชัดเจนมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ต่ำๆ นะครับ หลังจากสาวว่าวลงมา ครับ ครับ ถืกลมแฮงๆ ก็จะนิ่งนะครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ลมเบานะครับ ตอนนี้ลมว่า เพราะว่าว่าวสิลงมาฮอดพื้นแล้วนะครับ ก็อยากถ่ายให้เห็นกันชัดๆ นะครับ ว่าผมได้ทำการทดลองเป็นที่เรียบร้อยครับ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ว่านก่อนครับ เดือน 7 ก็คือเดือนกรกฎาครับ ของวันที่ 4 พ.ศ. 2565 ก็แล่นว่าวคือเก่าครับ เพิ่มเติมก็คือว่าลมดีเกินคาดครับพี่น้องครับ โอเคครับ สำหรับว่าวตัวนี้นะครับ ก็เป็นว่าวนกขนาด 150 เซนติเมตร เป็นว่าวตัวสีแดง เป็นว่าวกั้นลานตัวแรกในชีวิตที่ผมเฮ็ดนะครับ ผมก็จะกำลังสิเอาลงนะครับ บาดนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกแล้วครับ เกือบจะ 6 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ โอเคครับ ปะ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับ ตอนนี้ก็คือว่าผมกะทำการดึงว่าวมาผูกนี่นะครับ เป็นว่าวนกนะครับ กะเพิ่งเอาจุฬาตัวหนึ่งลงนะครับ ขนาด 150 เซนครับ ตัวนี้ครับ อีกตัวหนึ่งครับ และอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 เอ้ย เป็นตัวที่ 2 ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ 3 จากอ้ายชายทางอำนาจเจริญครับ แต่เขาสนูขาดครับ <laughs> เขาสนูขาด ตอนนี้กะว่าวอยู่บนฟ้านะครับ โอเคครับ ผมกะจะเดี๋ยวทำการลองนะครับ พอดีแบตกะสิเบิด พอแบตครับ เหลือประมาณอยู่ 6% ครับ ถ้าตัดไปก็คือว่าแบตเบิดเด้อครับ เด้อพี่น้องเด้อ ครับ ปะ เดี๋ยวมาชมกันครับ ทำการสาวว่าวลงแล้วนะ ลมก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ครับ ลมบนดีมากเลยครับตอนนี้ ครับ บ่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ ครับ อีกตัวหนึ่งก็สนูขาดครับ <laughs> เป็นจุฬาสีดำเหมือนกันครับ จุฬาของพี่ป๊อบจากอำนาจ โอ้ แบตแจ้งเตือนแล้วครับพี่น้อง เหลือ 3% ทันบ่เนาะ ครับ นี่ครับ อากาศก็ค่อนข้างจะดีมากเลยมื้อนี้ อากาศค่อนข้างจะดีมากเลย รู้สึกแล่นจะประทับใจมากเลยครับ ว่าวนกครับผม จะประทับใจมากเลย ขึ้นง่ายครับ อยู่ลมง่ายนะครับ ว่าวนกนี่ครับ แต่งง่ายพร้อมครับ ขึ้นง่าย แต่งง่าย อยู่ลมง่ายครับ ว่าวนก ตอนนี้ก็กำลังดึงลงมานะครับ ตอนนี้ ครับ เหลืออีกอยู่ประมาณ 100 เมตรก็จะลงสู่พื้น เบิ่งครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่ เดี๋ยวว่าผมตั๋วนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 100 เมตรนะครับ ไฟค่อนข้างจะชัดเจนมากเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ต่ำๆ นะครับ หลังจากสาวว่าวลงมาครับ ครับ ถืกลมแฮงๆ ก็จะนิ่งนะครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ลมเบานะครับ ตอนนี้ลมว่า เพราะว่าว่าวจะลงมาฮอดพื้นแล้วนะครับ ก็อยากถ่ายให้เห็นกันชัดๆ นะครับ ว่าผมได้ทำการทดลองเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่ถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเมื่อกี้ บัดนี้ก็จะขออนุญาตเอาว่าวลงแล้วครับ บัดนี้ รู้สึกว่าจะขึ้นดีมากเลยนะว่าวตัวนี้ครับ นะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อพี่น้องเห็น เห็นบ่ อ่ะ เห็นบ่ครับว่าวนี่ ครับ ตอนนี้ก็กำลังสิสาวลงนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ฮอดพื้นละ ไปพี่น้องเบิ่งกันชัดๆ เลยครับนี่ อยากสิดื้อๆ แหน่จักหน่อยดอก ดื้อนะลูก เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ ตอนนี้ก็ลงสู่พื้นเป็นที่เรียบร้อยครับ จับเข้าครับ ดีมากเลยครับ ว่าวนกตัวนี้ <laughs> ครับ รู้สึกว่าจะดันลมดีมาก ดันลมดีมากเลยครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เกือบ 6 ทุ่มแล้วนะครับ แบตก็จะเบิดแล้วครับ เหลืออีก 2% ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายงานให้พี่น้องได้เบิ่งกันก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นติดผ้าสีแดงนะครับ กะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางฮอลแลนด์นะครับเนาะ ครับ มา เดี๋ยวจะถ่ายมุมข้างหน้า โชว์หน้าไม้ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ ว่าวนกก้านลานเมตร 50 ขึ้นดีแล้วครับ <laughs> ผมก็บ่คิดว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีแบบนี้นะครับ ผมก็บ่เคยเฮ็ด แต่ก็รู้สึกว่าเฮ็ดตัวแรกให้พี่น้องทางจังหวัดเชียงใหม่ ทางภาคเหนือก็รู้สึกประทับใจครับ ประทับใจดีมาก ขึ้นดีครับตัวนี้ครับ ครับ สภาพงานเค้าโครงก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็อำลาไปแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ